สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับผมเราอยู่กับเจ้ากระบะ Ford Ranger เครื่อง 2005 นะครับคันนี้เป็นตัวสูงแท้จากโรงงานนะครับ ปี 2010 นะฮะ เดี๋ยวไปดูรอบคันกันครับ สีสันสวยงามแบบนี้ทั้งคันนะครับเฮียอาร์มเก็บสีใหม่เรียบร้อยนะครับตรงไหนที่เป็นตำหนิ จุดต่างๆเก็บใหม่เรียบร้อยนะสีสันก็เลย 100% แบบนี้นะครับ หลังคาครับผม นะครับ สวยงามแบบนี้ทั้งคันนะฮะ จัดทรงใส่แม็กนะครับแล้วก็ติดตั้ง roll bar เรียบร้อยนะฮะ ย้ำนะครับคันนี้เป็นตัวสูงแท้จากโรงงานนะครับปี 2010 นะฮะ รถเก็บงานซ่อมบำรุงชุดใหญ่นะครับย้ำว่าชุดใหญ่จริงๆนะปั้นใหม่ทั้งคันนะเรียบร้อยนะ ท่านเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยครับ รถสภาพจบๆกินคีนะ 168,000 บาทนะครับ ราคาพูดคุยต่อรองได้นะมาดูรถให้ถูกใจทดลองขับให้ถูกใจนะราคาเดี๋ยวมาคุยกันครับ ย้ำนะครับว่ารถผมเก็บงานก่อนขายนะไม่ได้ขายตามสภาพนะครับ ราคานี้ท่านได้รถไปสภาพจบๆสภาพคีนๆนะ รถปี 2010 ราคานี้ต่อรองได้นะฮะไม่แพงนะครับเพราะว่ารถผมเก็บงานให้เรียบร้อยนะ แต่งหล่อให้ครบทุกอย่างนะครับ พร้อมใช้กันยาวๆนะฮะ ใหม่แทบทุกส่วนนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านในกันฮะ ภายในสวยและสะอาดแบบนี้นะครับกิ๊บๆเลยนะฮะ คันนี้ผมบอกได้เลยครับว่าใหม่ยันพรมนะฮะ วิทยุซีดีติดรถยังใช้งานได้นะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะฮะ นี่ครับเบาะสวยทุกตัวนะฮะ นี่แผงประตูนะครับ ในส่วนของเบาะแคปนะฮะ ฝ้าเพดานก็สะอาดตานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูพรมฮะนี่นะครับ สภาพพรมนะ พรมยังดูสวยนะคันนี้ผมบอกได้เลยครับว่ารถจบจริงๆ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูช้าๆชัดๆนะ นะครับประตูฝั่ง Open Cab นะฮะ นะครับ รถสวยมากๆครับผมการันตีแล้วคันนี้ ผมเก็บงานไปหลายหมื่นมากเลยครับผมบอกตรงๆเลยนะ เก็บงานแต่งหล่อนะครับท่านเอาไปใช้แบบจบๆจริงๆครับผมบอกได้เลย ครับผม 168,000 บาทนะฮะราคาพูดคุยต่อรองได้นะครับ แค่มาดูรถให้ถูกใจนะแล้วทดลองขับนะ เดี๋ยวราคามาคุยกันหน้ารถได้เลยครับราคาไหวเท่าไหร่นะท่านแจ้งผมมาได้ ขายได้ขายครับไม่ยากฮะ ซื้อรถกับเฮียอาร์มนะขายได้ขายฮะไม่ยาก กุญแจนะครับ กุญแจรีโมทนะครับแต่รีโมทใช้ไม่ได้นะไปเปลี่ยนถ่านเอาเองนะฮะ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ดูครับ กุญแจผมได้มาดอกเดียวนะคันนี้
แอสตัน สวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะ นี่ครับ เลขไมล์นะตามนี้นะครับ 195,394 นะครับ มาตรวัดทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับไม่มีไฟโชว์นะ อันนี้กล้องมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับนี่นะ กล้องหน้ากล้องหลังครบทุกอย่างนะ เบาะแคปใหม่นะครับ ผมเก็บงานคันนี้ไป เยอะพอสมควรครับท่านลองไปไล่ดูในคลิปเก่าๆนะที่ผม ลงข้อมูลการเก็บงานไว้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีใบเสร็จซ่อมบำรุงให้นะครับ คันนี้ผมทำไปแทบจะทั้งคันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านเอาไป พร้อมใช้งานแน่นอนครับพร้อมใช้งานทางไกลนะฮะเดี๋ยวไปดูในส่วนของฝากระโปรงครับ ครับผมในส่วนของเครื่องยนต์นะก็นิ่งๆแบบนี้นะครับ สารหล่อลื่นทุกอย่างก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะผมเก็บงานใหม่หมดนะคันนี้ อะไร ก็ตามที่ไม่ดีในคันนี้นะเปลี่ยนออกนะเปลี่ยนของใหม่หมดนะฮะ นี่นะครับสายพานเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับเอาเป็นว่าท่านเอาไปใช้ไม่ต้องไปทำอะไรนะผมทำให้ยันผ้าเบรกนะผ้าเบรกก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เนี่ยเครื่องก็จะนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจยังไงโทรคุยกันได้ครับ 0902757798 นะ พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับค่าส่งตามระยะ แล้วก็ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะฮะ มาเอาไปใช้งานกันครับรถสภาพจบๆกินคีนนะฮะ ย้ำนะครับว่าผมไม่ได้ขายตามสภาพนะครับรถเก็บงานเรียบร้อยนะฮะ 168,000 บาทนะครับไหวเท่าไหร่เดี๋ยวท่านมาคุยกันครับ 0902757798 ครับเฮียอาร์มคนรักรถโคราชพร้อมบริการทุกท่านด้วยใจครับสำหรับวันนี้ครับโชคดีมีสุขทุกท่านสวัสดีครับผม